สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยจะมาอยู่กับคุณหนุ่มนะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวโควิดนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยโควิดเนี่ยมีการติดกันมากแล้วผมก็ค่อนข้างเป็นห่วง พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศทั่วโลกเลยก็ว่าได้ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือปัญหาที่ติดโควิดนะครับในจังหวัดเลยก็เมื่อวานเมื่อวานซืนที่ผมดูเนี่ยก็อยู่ประมาณสามสิบกว่าคนนะครับแล้วก็ถัดมาก็ล่าสุดเนี่ยก็คือยี่สิบห้าคนปัญหาคนที่ติดโควิดก็คือไม่ทราบว่าตัวเองติดพอเราไม่รู้ว่าเราเราติดเราก็ เข้าไปใช้ชีวิตประจำวันนะครับเหมือนปกตินะครับทีนี้เนี่ยก็ไปติดกับครอบครัวติดกับลูกนะฮะปัญหาก็ก็จะเกิดขึ้นแล้วก็จำนวนก็มากขึ้นตอนนี้สายพันธุ์ก็มีเยอะมากเลยสายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์อู่ฮั่นสายพันธุ์อังกฤษอินเดียเยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น เดลต้าล่าสุดก็คือหนึ่งกระจายไปถึงแปดคนนะครับทีนี้สิ่งสำคัญที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะมีตัวที่แนะนำไม่ได้ขายนะฮะแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าตัวนี้ ค่อนข้างดีจริงๆนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น อาร์ แอนด์ ดี จากประเทศเยอรมันนะครับแต่ผลิตจากประเทศเกาหลีเราเรียกว่า Humasis โควิด สิบเก้า Test นะครับผมตัวนี้นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ อันนี้เพิ่งแกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น cotton bud ที่เราใช้ลงที่โรงพยาบาลจะมีความยาว กว่าประมาณเกือบสามเท่านะครับตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นอุปกรณ์ในการ test วันนี้ผมจะ test ให้ดูเลยนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโคนนะฮะซึ่งในในโคนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเห็นไหมฮะ ในนี้ก็จะมีน้ำยานะครับผมเพื่อ test สารคัดหลั่งจากร่างกายของเรา ตัวนี้เป็นตัว test อีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งเราจะหยอดน้ำยาเข้ามาในนี้เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะฮะ โอเค หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ครับนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว T และก็ตัว C นะครับเราจะหยอดน้ำยาลงตรงนี้นะครับผม นะฮะ โอเคเราจะเริ่มต้นเลยนะครับ อ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบก็จะมีอยู่ประมาณสี่ชิ้นหลังจากที่ผมแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับโอเค ในการเทส ตัวนี้ก็จะเป็น cotton bud นะครับที่โรงพยาบาลเนี่ยเวลาเขา test ปุ๊บเขาก็จะจิ้มที่รูจมูกเลยนะครับแล้วก็จะมีสารคัดหลั่งแต่ถ้าเรา test เองที่บ้านนะครับเราก็จะปั่นนะฮะ อันนี้เขาแนะนำนะฮะนี่คือผมถามทางแพทยสภามา เราจะเอ่อปั่นจนกระทั่ง มีของเหลวนะครับเอ่อออกมาตอนนี้ก็จะเริ่มมีเข้ามาแล้วก็เหมือนมีสิ่งแปลกปลอมเข้าจมูกเราก็จะมีน้ำมูกไหล ลึกเข้ามาหน่อยหนึ่งนะฮะ อืม ทีนี้ก็แหย่จมูกซ้ายจมูกขวา สารคัดหลั่งที่มาจากโควิดเนี่ยจะอยู่ประมาณ เอ่อประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการ test นะครับ ส่วนเลือดก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อุจจาระเราก็มีนะครับในเรื่องของตัวโควิดแต่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จะลึกเข้ามาหน่อย ทีนี้สิ่งที่ที่ผมเนี่ยก็เอานี้นะฮะจุ่มเข้าไปในกรวย ช่างกล้องเห็นภาพใช่ไหมครับ โอเค นะฮะแกะเหมือนปีโป้อะฮะ นะฮะแล้วก็จะมีน้ำยาแล้วก็ปั่นเข้ามาข้างใน เห็นไหม เข้ามา ปั่นไว้ประมาณสัก สามสิบวินะครับผม สารคัดหลั่งเราจะผสมกับตัวน้ำยานะครับ หลังจากนั้นนะครับ โอเค นี้ผมก็ได้สารคัดหลั่งมาแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาจุกนี้นะฮะปิดพอดีนะฮะมันจะมีจุกเข้ามา แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็คนนะฮะ ตัวนี้ผมจะมาเทใส่ตรงนี้นะครับผม ค่าที่เทสอ่ะซูเอากล้องยกขึ้นมาเลยครับ เราจะมาดูกันนะครับ หยอดเข้าไปครั้งที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะถูกวิ่งเข้าไปนะครับ หยอดเข้าไปสามครั้ง มันก็จะวิ่งมานะครับผม ซึ่งในการเทสเนี่ย สารก็จะวิ่งมาแล้วครับ ถ้าอยู่ในตำแหน่งของ T อย่างเดียว แปลว่าผลการ test error นะครับ แล้วก็ตัว T เนี่ยมันมันก็จะโชว์นะครับผมเห็นไหมฮะโอเค มันจะวิ่งมา แต่ถ้าเป็นผล ออกมาที่ตำแหน่งของ ของ C แปลว่าผลเป็น negative ไม่ติดนะครับ ผลก็จะวิ่งมาแล้วเห็นไหมครับ จากหนังสือในคู่มือนะครับผมนี่ฮะในในนี้ก็จะมีบอกนะครับผม ถ้าอยู่ในตำแหน่งวิ่งเข้ามา C ผลจะเป็น negative แปลว่าไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้วิ่งมาที่ตำแหน่ง T นะครับ ไม่ติดนะครับ เราไม่มีเชื้อ แต่ถ้าวิ่งไปอยู่ที่ ตำแหน่งของ T และ C ผลการ test แปลว่า positive แปลว่าเราติดโควิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าถัดมาถ้าวิ่งไปตำแหน่งของ T อย่างเดียวนะครับ ผลออกมาก็แปลว่าค่า error เราต้อง test ใหม่นะครับ ถัดมาถ้าวิ่งมาแล้วไม่มีขีดเลยก็แปลว่า สารคัดหลั่งในร่างกายเราไม่ได้ทำปฏิกิริยาก็ต้อง test ใหม่เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่านะครับผมในตำแหน่ง C ตรงนี้นะครับแปลว่าผมไม่ได้ติดนะครับในส่วนของตัวโควิดนะครับ อย่าลืมนะครับอีกครั้งหนึ่งขอทวนนะครับ ผลเป็น negative นะฮะไม่ว่าทุกสายพันธุ์อู่ฮั่นอังกฤษ อินเดียนะครับ ถ้าผลวิ่งออกมาในตำแหน่งของ C ตรงนี้นะครับตำแหน่งของ C ตรงนี้ แปลว่าผลเป็น negative เราไม่ติด แต่หากว่าผลออกมาวิ่งในตำแหน่งอ่ะซูมใกล้ๆนะ T และ C พร้อมกันผลเป็น positive ท่านต้องอ่ารีบไปที่โรงพยาบาลโดยด่วนและทำการกักตัวนะครับ นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ภาพก็ชัดเจนนะครับผม โอเค ครับ เออไม่มีอะไรครับผมก็เพียงแต่ว่าผมเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ อันนี้ผมก็เออเขาเรียกว่ารับมาจากน้องๆมาอีกทีหนึ่งนะครับ หากท่านมีโอกาสแนะนำนะฮะ ต้องมีติด บ้านไว้สักประมาณสัก สามถึงห้า ชุดนะครับ หลังจากท่านท่านมีอาการปวดหัวไม่แน่ใจ test ครั้งแรกไม่ติด แล้วก็เออเขาเรียกแยกพื้นที่ นะฮะกับบุตรหลานท่านหรือครอบครัวภรรยาท่านนะครับ อาจจะแยกห้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และอีกสามวันก็ test อีกรอบหนึ่งแต่จริงๆก็คือผมผมไม่ได้ติดนะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่านี่คือวิธีการ test ที่ทำให้ท่าน save ครอบครัวท่านนะครับผม ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ก็เอ่อ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ